Hi you guys! Today we're at On Air Academy, which is a dance studio. ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยเออว่าแต่เจ้าตัวพี่ปา
เอาเพลงอะไรดีคะ Jingle Bell นะ โอเค Jingle Bell นะ โอเค โอ้โหยังไงเลยไม่ต้องสอนแล้วเนี่ยเต้นตรงๆขากางแขนมา
กางแขนกางแขนค่ะ
กางแขน โอเคตามคุณครูเลย ตามคุณครูเลย
กางแขนเดี๋ยว Oopsie Daisy จะมาแล้วนะ เหนื่อยไหมคะ แม่เหนื่อย เออเข้าไปเลยลูก Go on in. Hi you guys, welcome to Pippa and Mama Beau, and today we're at On Air Academy, which is a dance studio, and you may be wondering why. That's because we're actually bringing Pippa here for a dance lesson because she's been asking us forever for a dance lesson, and I guess why not, right? Support her on whatever she wants. I don't know if she might be a little young though, but you know, might as well give it a try. Fun story, one time we took her for a soccer class and she kept on telling us, um, my husband and I, that she wants to go for a dance lesson. So her dad said, just, you know, just to go on and kick the ball around and finish up the soccer lesson, and then we could go to the dance lesson. So what she did was she kicked the ball all the way down the field, ran back to us and said, can we go to a dance lesson now? That's how badly she wants to learn how to dance.
นี่คือเสียงผู้หญิงนะ
And I'm a little anxious to see how it's gonna go. So yeah, let's end the year with a dance lesson. Let's go watch! Come on! Let's go! สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูกิฟต์นะคะครูกิฟต์ของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ถามคุณครูก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าน้องสองขวบนิดๆเนี่ยค่ะ เรียนเต้นได้ไหมคะ
ความจริงแล้วเรียนได้ค่ะ แต่ว่าก็เด็กๆแบบเนี้ยค่ะ ก็คือเน้นความสนุกสนานแล้วก็ตามจังหวะซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช
ค่ะ
่
แล้วเด็กสุดที่คุณครูเคยสอนนี่กี่ขวบคะ
ก็ประมาณนี้เลยค่ะ สองขวบครึ่งมาก็ยังเดินต้มเตี้ยมอยู่เลย
โอเค <laughs> ยังพอมีลุ้นยังพอมีลุ้น ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยเออว่าแต่เจ้าตัวพี่ปา พี่ปาค่ะ Come on it's time
น่าจะชอบวิ่งชอบกระโดด โอเค เรามาเริ่มกันที่การ
อ่ะทำตามคุณครูนะลูก
warm up ก่อน โอเคไหมคะ warm สนุกสนุกเลยนะ มี
Are you ready? High five.
Give me five โอเค อ่ะ เริ่มต้นนะคะกางแขนมา
กางแขนกางแขนค่ะ
กางแขน โอเคตามคุณครูเลย ตามคุณครูเลย
กางแขนนี้ค่ะ
มา
แม่ช่วยแม่ช่วย
<laughs> งงงงง
กางแขน
อ่ะ โอเค ดีมาก อ่ะ เสร็จแล้วมากระโดดก่อน กระโดด jumping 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 Good job โอ้
กระโดดกระโดด jump jump โอ้โห
โห ดีมาก
โอ้โหต้องดูกระจกต้องดูกระจกบังบัง
โอเค อ๋อต้องเห็นกระจกอ่ะนั่งลงเรามานั่งกันมาพี่พามานั่งตรงนี้อ่ะตั้งมือขึ้น โอเคเอามือเอื้อมไปแตะปลายเท้าเลยเก่งมากโอ้
เออแต่ไปเท้าโอ้โหเอาให้ถึงไปเท้าเลยเอาใหม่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 
แต่ปลายเท้าลูกแต่ปลายเท้าหูเก่งมากเลยนับหนึ่งถึงสิบได้ไหมคะนับหนึ่งถึงสิบเลยนะ
โอ้โห อันหนึ่ง one อ่ะเดี๋ยว one
one เลยค่ะ one two three four five
five
six seven eight nine ten โอเค
seven eight nine ten
เก่งมาก give me five ต่อไปพร้อมจะเต้นแล้วใช่ไหมคะ
yeah
พอแล้วค่ะหนูไม่ warm แล้ว โอเคเดี๋ยวให้สติกเกอร์เอลซ่าก่อน ติดตรงไหนดีอะเอาตรงไหนเอาตรงเสื้อเลยใช่ไหมคะ ตรงกลางเลยเนาะโอ้โห
ขอบคุณค่ะด้วยลูก
พร้อมไหมอ่ะพี่พายืนตรงนี้เอ้ยยืนตรงหัวใจยืนตรงนี้เลยโอ้ โอเคอ่ะทำมือสวยๆทำมือสวยย่อไว้ย่อย่อลงโอ้โหเก่งมากค้างไว้ดี หนึ่งสองสามแล้วมือขึ้นพี่พายกมือ โอ้โหแล้ว jumping jumping เก่งมากแล้วปรบมือ ปรบปรบเก่งมากเอ้าเดินซ้ายไปและเดินขวาโอ้โห เตรียมตัวเอ้า three two one กระโดดเลยดิ
เริ่มโดดโดดโอ้โห
โอ้โหดีมากเท้าเอวแล้วโยกมา มองไม่เห็นตัวเองเลยค่ะหนูมองไม่เห็นตัวเอง ไม่เห็นตัวเองไหมลูกทีนี้ต่อไปเป็นท่าที่พิพาชอบเอาขาไปข้างหลังขึ้น จับและลงโอ้โหยอดเยี่ยมเลยเอาลงโอ้โหเก่งมากว้าวเอา say no bye bye ก่อน bye bye ว้าวปรบมือ สนุกไหมคะเก่งมากเก่งมาก เอาเพลงอะไรดีคะ Jingle Bell นะโอเค Jingle Bell นะ มาเลย โอเคโอ้โหยกใหญ่เลยไม่ต้องสอนแล้วเนี่ยเต้นตรงๆมาอ่ะยกมา
เออลูกเหรอ
ยกเลย แต่หนูต้องหันมามองคุณครูใช่ไหมเพราะหนูมองไม่เห็นใช่ไหมยกไว้ เอาตั้งมือข้างบนเป็นบ้าน ตั้งมือโอ้โหสวยมากโอ้โห ไหนลอง marching ด้วยได้ไหมคะ marching ด้วยเลยย้ำขาอย่างนี้เลยลูกพิชาอย่างนี้ย้ำขาสูงๆโอ้โหยอดเยี่ยมเก่งมากว้าวค้างไว้ ดีมากเอาพี่พาเตรียมตัวเปิดมือสวยๆว้า
เย้
ว โอ้โห
Good job
แค่นี้ ว้าวคุณครูมีสติกเกอร์ให้อีก เก่งมาก
Good job baby เก่งมากเลย
โอ้
ทำได้ด้วย
ได้รางวัลอีกแล้ว
อุ้
เต้นเก่งขนาดนี้มีดาวกับเป็นสติกเกอร์นี้นะคะหรือเอาไหนดีคะหนูแกะเองได้ด้วย
ย ขอบคุณด้วยนะคะพี่พา
อันไหนดีมาคุณครูแกะให้นะคะเอานี้อันนี้โอเค
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะแปะตรงไหนดีคะโอเค อ่ะอีกหนึ่งดวง โอ้
เย้
ได้รางวัลเต็มเล
ว้าว
ย
ทิปสำหรับวันนี้นะคะ ในเมื่อวันนี้นะคะ เรามีท่าหลายท่าในการเต้นนะคะ หนึ่งในท่านั้นก็คือท่า marching ค่ะ ซึ่งหลายๆ คนยังออกเสียงผิดนะคะ เป็น marching ใช่ไหมคะ แต่สำคัญมาก ๆ อย่าลืมตัว R marching นะคะ แต่ที่อยากเน้นนะคะก็คือหลาย ๆ คนถามว่า เอ๊ะ แบบเสียงตัว R เนี่ยแบบมันห่อลิ้นออกเสียงยังไง ทิปอันหนึ่งที่โบอยากจะแบบแชร์ให้กับคนอื่นนะคะ ที่คิดว่าเวลาโบไปบอกให้คนอื่นทำเขาทำได้ก็คือลองนึกคำว่าอ้อรอภาษาใต้นึกออกไหมอ้อรอแต่เราจะพูดอ้อรออ้อรอแบบนี้นะคะ จะมีการห่อลิ้นอ้อรอเนี่ยค่ะเสียงตัว R นะคะ marching อ้อรอ R R แบบนี้ค่ะ <laughs> ทำไมหน้าไม่จอยเลยลูก Ready go โอ้ sorry <laughs> เดี๋ยว Oopsie Daisy จะมาแล้วนะ เดี๋ยวรอ Oopsie Daisy นะ รอนะ Guess me again เดี๋ยวจบด้วยนะ จบได้ไปอันพอ เหนื่อยไหมคะ แม่เหนื่อย เอออ้าวเจ๊มาถึงก็มาบังกล้องเลย เป็นยังไงบ้างคะกับครั้งแรกของน้องพิพาค่ะ
ก็มันไม่มาสองขวบจริงเหรอคะคุณโบ <laughs> ก็คือถ้าครั้งแรกของเด็กสองขวบเนี้ยค่ะ ปกติแล้วเด็กทั่วไปจะแบบไม่ได้ขนาดนี้ เมื่อกี้ได้ทดลองดูแล้วคือน้องเซนส์ดีมากฟังเพลงแล้วก็แบบว่าแยกซ้ายขวาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ออกได้ค่อนข้างชัดเจน รู้จังหวะอะไรเงี้ยก็คือถือว่าเป็นเซนส์ดีถือว่าเป็นหนึ่งพรสวรรค์
อื
ใช่ คือซึ่งเด็กทั่วไปอะค่ะ
ม
ไม่ได้อย่างนี้ทุกคน ต้องบอกก่อนเลย ก็คือเก่งมาก
พอดูเขา enjoy เพราะจริงๆก่อนมาโบก็แอบกังวลว่าเอ๊ะแบบจะยอมทำตามไหมจะวิ่งวุ่นวายจะแบบไม่ยอมฟังไหมแต่ว่าพอมาถึงก็เป็นครั้งแรกที่เห็นเขาเหมือนเต้นกับคนอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่โบเนี่ยค่ะเหมือนกับมีคุณครูที่นำท่าแล้วเออเขาก็ตามท่าได้
ค่ะ
ก็จริงๆก็เซอร์ไพรส์แม่เหมือนกันนะคะค่ะจริงๆ
สมาธิ ใช่เซอร์ไพรส์คู่เหมือนกันเลย
ค่ะ
สมาธิดีมาก
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณครูกิฟมาก ๆ เลยนะคะ ที่สละเวลามาช่วยสอนตัวแสบของเรานะคะ เจ้าหนูพิพานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ On Air Academy ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พิพามาปล่อยพลังได้อย่างเต็มที่ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอ Happy New Year กับทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนค่ะ Happy New Year everyone and Happy Holidays and we hope that you're enjoying your holiday with your loved one and your family. And that's it for today. Um, thank you everyone for watching us. Hopefully you'll come back next year. See you guys later. Bye.
Happy New Year Happy New Year ค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงใครเฮงอยู่แล้วก็ขอให้เฮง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 ยิ่งขึ้นไปร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอ็นดูพวกเราดูรายการ Pippa and Mama Beau ด้วยนะคะแหมมี tie-in เล็กน้อย Happy New Year ค่ะ Say Happy New Year again. มองกล้องเลย Happy New Year <laughs> เจ้าแมวน้อย Bye bye Happy New Year.
จับมือ ว้า
นี่นี่อยู่
ว
สะบัดหัว
โอ้ ลีลาลาติน
อยู่บ้านเล่นกันอย่างนี้จริงๆ
ลีลาลาตินโอ้โห